สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer กันเช่นเคยนะคะทุกคน เย้ ก็สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็จะมาทำการทำตามคำเรียกร้องที่หลายๆคนอยากให้บุ๋มสอนลง Modpack นะคะแล้วก็สอนลง shader นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนลง modpack ตัวนี้นะคะที่บุ๋มเล่นในปัจจุบันนี้เนี่ยแล้วก็วิธีการลง shader ควบคู่กับ modpack ตัวนี้ด้วย ซึ่งบุ๋มค่อนข้างมั่นใจว่ามีหลายคนหาวิธีการลงอยู่นะคะหรือใครกำลังหาวิธีการลง modpack นะคะก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ งั้นก่อนที่จะไปดูวิธีการลงเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าหากกดแล้วไปดูวิธีลงกันเลย เอาละค่ะ อย่างแรกนะคะ ถ้าหากเราอยากทำการโหลด modpack นะคะทุกคน อย่างแรกที่ต้องมีเลยนะคะ ก็คือเป็น CurseForge นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มเลยนะคะ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้เฉพาะในคอมเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยเพราะว่าในมือถือทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ Minecraft Windows 10 ก็ทำไม่ได้นะคะทำได้แค่ Minecraft Java นะคะทุกคน โอเค จากนั้นนะคะก็ให้เราเปิดโปรแกรมที่เราโหลดขึ้นมาค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้บุ๋มก็จะมี modpack ที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบว่าหาคอนเทนต์ไง ถ้าหากทุกคนเข้ามาตอนแรกเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไม่มีนะคะ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้ค่ะ ค้นหา modpack นะคะ ก็เลือกเลยค่ะว่าอยากจะลงตัวไหนนี่เห็นไหม มันจะมี modpack เยอะมาก RL Craft Better Minecraft นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแบบ Medieval อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีหมดเลย แต่วันนี้เราจะมาทำการดาวน์โหลด Farming Crossing ใช่ไหม ทุกคนก็เขียนไปค่ะ Farming อ่ะ ลอง search ก่อนขั้นแรกนี่เห็นไหม มันก็จะมี Farming Valley อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกในบุ๋มก็อยากจะเล่นเหมือนกันไอ้ Farming Valley เนี่ยค่อนข้างที่จะมี quest ให้ทำเยอะ แต่ว่ามันเวอร์ชันเก่าไงคะทุกคน บุ๋มก็เลยมาเล่นตัวนี้ค่ะ Farming Crossing 3 แล้วก็เวอร์ชันเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน1.19.2 ด้วย ถือว่าใกล้เคียงเวอร์ชันล่าสุดนะคะ พอเห็นตัวที่เราอยากจะลงแล้วเนี่ย เราก็ทำการกดติดตั้งไปค่ะทุกคน ซึ่งถ้าหากเราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันก็จะเป็นคำว่า play นะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ได้ติดตั้งเนี่ย มันก็จะขึ้นมา install แบบนี้นะคะทุกคน ก็ให้เราทำการกด install ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นพอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถกด play ได้เลย อ่ะ อย่างนี้เลยค่ะทุกคน หรือแบบว่าครั้งต่อๆไปที่จะเข้ามาเล่นเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในหน้านี้ค่ะทุกคน My Mod Pack ตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะปรากฏขึ้นมา อันนี้คือ Mod Pack ที่บุ๋มดาวน์โหลดไว้ในเครื่องนะคะ อันนี้มันก็จะรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่ะ หลังจากโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ ชื่อ Mod Pack ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่บุ๋มแนะนำอีกอย่างต่อไปก็คือ เราจะมาทำการเพิ่มแรมให้เขาสักนิดนึงนะคะหลังจากที่บุ๋มเคยบอกทุกคนไปตอนที่ลงคลิปสอนลง shader ใช่ไหมคะว่าถ้าหากมีแรมประมาณ 8 ใช้ประมาณไม่เกิน 2 เกิน 3 ประมาณนี้ แต่ถ้ามีแรมสัก 16 ใช้ประมาณ 4 นะคะ แต่ถ้าหากเรามีแรมสักประมาณ 32 ก็ใช้ประมาณ 8 ประมาณ 10 ได้เลยค่ะทุกคน ซึ่งในตัวนี้นะคะเขากำหนดมาเป็นแบบเมกะไบต์มานะคะ ไม่ได้เป็นจิกใช่ไหม วิธีของบุ๋มก็คือเพื่อความถูกต้องบุ๋มก็จะมาทำการใช้แปลงแรมนะคะทุกคน เขียนไปว่าแปลงแรม แล้วเราก็กดเข้าไป จากนั้น ก็พิมพ์ไปค่ะว่าอยากใส่แรมเท่าไหร่ ซึ่งเครื่องบุ๋มก็มีแรม 32 ก็เลยแบบใส่ 10 ก็สบายๆอยู่นะคะ Copy มาเลยค่ะทุกคน Copy ซึ่งบุ๋มไม่มั่นใจนะว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ 10 กิกได้เลยหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็วางไปเลยค่ะ วางทับตัวเมื่อกี้ไป จากนั้นกด save ค่ะ แล้วก็กด play นะคะ มันก็จะเด้งตัวเกมขึ้นมาโอเคในบุ๋มขอพาทุกคนไปดูกันในตัวเกมกันเลยดีกว่า นี่ค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเราลงสำเร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าหากใครลงตัวนี้ตามบุ๋มนะคะ จะสังเกตว่าจะไม่สามารถเปิด shader ได้ ดังนั้นเดี๋ยวบุ๋มจะไปสอนลง mod เสริมด้วยนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยเปิด shader นั่นเองนะคะ ก็ให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับ mod เสริมที่บุ๋มจะให้ทุกคนดาวน์โหลดนะคะ ก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นรูบิเดียมนะคะ ซึ่งตัวรูบิเดียมเนี่ยจะแทนตัวโซเดียมนะคะ ซึ่งตัวโซเดียมนะคะปกติเนี่ยเขาจะลงกับ Fabric ใช่ไหมคะทุกคน มันจะช่วยทำให้ FPS สูงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากจะลงกับ Forge นะคะ ก็ต้องลงกับรูบิเดียมนะคะ ก็ดาวน์โหลดตัวนี้มา ก่อนดาวน์โหลดก็เช็คด้วยนะคะว่ากดถูกเวอร์ชันหรือเปล่า ซึ่งเมื่อกี้เวอร์ชัน 1.19.2 นะคะ ก็ทำการดาวน์โหลดเป็นตัว 1.19.2 ไปนะคะ นี่เลยกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย พอดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยากจะลง shader ได้ เราก็ต้องไปลงอีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็น Oculus นะคะ ซึ่งปกติ Oculus เนี่ยจะทำงานเหมือนกับตัว Iris นะคะ ที่จะช่วยลง shader ได้นะคะ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้มาเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมดูนะคะว่าไฟล์เนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะคะ นี่ อันนี้เป็น 1.19.4 นี่คือผิดนะ เราต้องไปหาตัว 1.19.2 นะคะ เพื่อที่จะลงกับ modpack ของเรานะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดมา อ่ะ บุ๋มกดดาวน์โหลดไปด้วยเลยกัน จริงๆ บุ๋มติดตั้งไปแล้วแหละ อ่ะ ดาวน์โหลดอีกทีนึงก็ได้ นี่แล้วก็รอนะคะทุกคน พอกดดาวน์โหลดมันก็จะให้รอแป๊บนึง แล้วก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ก็ให้กด save ไปได้เลย อ่ะ อันนี้ก็ save ไปอีกทีนึงนะคะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ต่อไปถามว่าลงกับ modpack ยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็กดเข้ามาใน modpack ที่เราต้องการจะลง mod เสริมนะคะทุกคนกดเข้าไปแบบนี้ชึบ จากนั้นให้เรานะคะกดที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วกด Open Folder ค่ะ พอได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เราไปที่คำว่า mod เลยนะคะปึ๊บ ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะมี mod มากมายที่อยู่ใน modpack ของเรานะคะ แล้วเราก็ไปเอาตัวที่เราดาวน์โหลดมา 2 ตัวนะคะ เอาไปใส่เลย จะลากเข้าไปใส่เลยก็ได้ หรือจะ Copy ไปก็ได้นะคะ นี่เลย กด Copy ไปนะคะ แล้วก็กลับมาหน้านี้ ก็คือกลับมาในโฟลเดอร์ mod เมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดวาง อ่ะ อันนี้คือบุ๋มลงไปแล้วไง ไม่สามารถลงอีกได้นะคะ ก็แค่นี้เองค่ะทุกคนก็ลงเสร็จแล้วนะคะ โอเค นี่คือลงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันอีกทีหนึ่งนะคะอ๋อ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าตัว Forge เนี่ย บางเวอร์ชันมันจะรองรับ Optifine นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้ Optifine แทนก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากตัวเวอร์ชันไหนมันไม่รองรับเนี่ย เราก็ลงตัวนี้แทนได้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ shader ได้นั่นเองเนาะ โอเค พอเรามั่นใจว่าลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกด play ได้เลยนะคะ ซึ่งข้อเสียของตัว Curse Walk ตัวนี้นะคะ บุ๋มสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยลิงก์กับการตั้งค่าของ Minecraft เราสักเท่าไหร่ แบบว่าพวกตั้งค่าแรมอะไรประมาณนี้มันจะไม่ค่อยตรงกันเนี่ยดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาเช็คทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะกดเล่นเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ย modpack บางตัวมันจะกินแรมเยอะมากๆกันเอง ก็เลยจะต้องมาเช็คแล้วก็เปลี่ยนแรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเข้ามาในเกมนะคะ เราก็ไปตรวจสอบได้ที่คำว่า Option ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ Video Setting นะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้มา ก็คือเป็น Shader Pack นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากใครยังไม่ได้ลง Shader ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่กด Open Shader Pack Folder ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการไปดาวน์โหลด Shader มาให้เป็นที่เรียบร้อย หรือใครลง Shader ไม่เป็นอีกนะคะ ไม่รู้จะดาวน์โหลดตรงไหน ก็ให้กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มนะคะ มีคลิปสอนดาวน์โหลด แล้วก็สอนลงด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวบุ๋มขอสร้างโลกใหม่เลยแล้วกันนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราไป survival เหมือนเราแบบว่าเล่นจริงๆเลยดีกว่า โอเค และเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะทุกคนแล้วถ้าหากใครลงตามบุ๋มเสร็จหมดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่บุ๋มทำไม shader มันไม่ติดอ่ะอย่าลืมนะคะว่าเอา shader เข้ามาแล้วอย่าลืม กดเลือก shader ด้วยนะคะไม่งั้นมันจะไม่เปิดให้นะ <laughs> ขอเตือนกันไว้ก่อนอ๋อแล้วก็พวกใบไม้ที่มันเป็นฟุ้งๆแบบนี้เนี่ย อันนี้บุ๋มลงเป็นResource Pack นะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นตัวไหนเนาะนี่ Resource Pack ที่บุ๋มลงก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว Stay True ตัวนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมากับ Mod Pack นะคะ ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน แต่ว่าถ้าหากจากภาพเหมือนบุ๋มเลยเนี่ย โหลดตัวนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็ลง shader ให้เรียบร้อย ก็จะได้ภาพแบบนี้เลยค่ะทุกคนอุ้ยทำไมตอนที่เราเล่นมันไม่ได้แบบพื้นที่สวยๆตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้บ้างนะ ดูสิ แล้วตรงนี้มีช้าง โอ้พระเจ้า ก็นั่นเลยค่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการลง Modpack นั่นเองนะคะ ซึ่งก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ Modpack ตัวอื่นๆได้นะคะ แต่ว่าต้องสังเกตดีๆนะ ถ้าหาก Modpack ตัวนั้นเนี่ยเป็น Fabric วิธีการลง shader เนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะคะ ก็คือต้องไปลงเป็นตัวโซเดียมกับไอริสแทนนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวฟอสไงคะ ก็เลยลงแค่โอคูลัสกับรูบิเดียมมันเอง โอเคสำหรับวันนี้นะใครชอบใจชอบที่บุ๋มมาสอนอะไรแบบนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย